อันนี้จะเป็นพื้นที่ปลูกหอมของเรานะคะ แปลงนี้จะมีทั้งแปลงดินแล้วก็แปลงที่ขึ้นตะกร้าค่ะ อันนี้เราจะมีการปลูกไล่รุ่นกันนะคะ เราจะลงต่อกันเรื่อยๆค่ะ แปลงนี้จะใช้อยู่ที่ประมาณ ถ้านับรวมๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 14 แปลงค่ะ ในโซนพื้นที่ตรงนี้นะคะ นี้จะเป็นแปลงปลูกของเราอีกหนึ่งแปลงนะคะ โซนนี้จะเป็นการวางตะกร้าค่ะ ในแต่ละแถวจะมีอยู่ประมาณ 200 กว่าใบนะคะ ถ้านับเป็นแปลงเราก็คือจะนับเหมือน 2 แปลง 3 แปลง แต่ว่าถ้านับเป็นแปลงดินก็เทียบเท่ากับ 6 แปลงได้ค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นอีกพื้นที่อีกหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งเราก็จะปลูกหอมเหมือนกันค่ะ จะมีทั้งหมด 6 แปลงนะคะ แต่ในแปลงนี้เราจะมีแปลงท้ายนะคะ ที่เราจะแซมกระเทียมไปเพิ่มด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่มีการลงตะกร้าแล้วก็ลงดินนะคะ สำหรับการลงตะกร้าในพื้นที่ของแปลงตรงนี้นะคะ จะมีทั้งหมดอยู่ 6 แถวนะคะ ซึ่งแต่ละแถวเมื่อเทียบกับการลงดินแล้วก็เทียบเท่ากับ 1 แถวเป็นพื้นที่ประมาณ 2 แปลงนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแปลงที่เราลงตะกร้า จะเป็นแปลงดินที่อยู่ระหว่างรอยต่อของตะกร้านะคะ อันนี้จะไล่รุ่นกันนะคะ อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 แถว 5 แถว 6 แถว 7 แถว ก็ 8 แถวนะคะ ซึ่งเราจะปลูกแบบให้มันไล่รุ่นกันไปนะคะ เหมือนจะอยู่แปลงไล่ๆกัน แต่ว่าก็จะลงปลูกคนละรอบกันนะคะ อันนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แถวนะ อันนี้ก็จะมีการถอนไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่ามีแบบลูกค้ามาในพื้นที่ก็ถอนออกไปเลยนะคะ